สอนวาด Black Widow จาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอกดค่ะ เราจะใช้เป็น 2B หรือ HB นะคะ ไม่แนะนำที่เข้มไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะยากกับการที่ต้องมาลบเส้นร่างภายหลังค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะสำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมหรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่มีสีเข้มทดแทนได้เลยค่ะ จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานค่ะ ก่อนที่จะไประบายสีสำหรับแบบระบายสีนั้น ครูพี่เพื่อนได้แนบไว้ที่ท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะคะ สามารถกดพอสวิดีโอหรือกดแคปหน้าจอเพื่อดูเป็นแบบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Black Widow ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ